มาเล่นเกมมัน อันนี้ไม่ต้องสนใจมันปุ่ม เราเล่นอะไรกันดี เล่นเร็วบอกก็ดีนะทุกคนแต่ว่า มันมันจะดีไหมอ่ะ ผมว่า เล่นแบบเลยดิ เออเล่นแบบอะไรดีนะ เล่นแบบอะไรดีอ่ะ Toilet Tower Defense ไหม ทำไม ที วี Defense มันไม่เป็นกิจกรรมคริสต์มาสเลยเหรอ ผมยังกิจกรรมคริสต์มาส อืมผมเล่น Toilet Tower Defense ก็ดีนะทุกคน แต่ผมจะตัวน้อยหน่อยนะ แต่ Toilet Tower Defense ผมตัวโคตรน้อยอะ ไหนวะ Toilet Tower Defense แบบผมหาก่อนนะ Toilet Tower Defense มันอยู่ไหนวะเอาแล้วผมออกเกมทำไมเนี่ย ทุกคนคิดว่าผมควรไปบิดคนนี้ไหม <laughs> พูดเล่นพูดเล่นมา นี่ไงเจอสักที ทำไมมันอยู่บนบนทำไมผมมองไม่เห็น เออเข้าไปดูเลยดีกว่าว่ามันจะมีตัวอะไรบ้าง
Stop posting about I'm tired of seeing it. My friends on TikTok send me all on Discord it's all
เออ ดูเน็ตผมมีอะไร ทำไมผมรู้ทำไมผมมี epic สามตัววะ อ๋อลืมไปผมมีนี่หว่า <laughs> เอาออกก่อน ผมเอาออกให้หมดก่อน แล้วก็คุยปิดนี่ไงเออ แบบ ผมตั้งตัวใหม่ดีกว่า อันนี้ออก แล้วก็อันนี้ออกแล้วก็เอา medic กับ ละเฮลิคอปคอเมล่าไปก็ได้นะ ผมหาคน train หน่อย นี่ train เขาไปทั่วเออเออ โอ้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  เขาให้มาสักขนาดนี้ผมไม่เอาแล้วกัน เออผมไม่มีตัว ตัวเอ้ย เออ อันนี้ครับ epic ครับ เออแว่แล้วเขาไปติด ผมหาคนติดด้วยเนี่ย ติดเขาไปที่ทั่วเลย เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เขาจะให้ตัวอะไรผมมา ผมจะให้ เอ้าเขาไม่เอาเหรอ ถ้าอย่างนั้นผมก็ ผมไม่ผมก็เออนี่ไงเจอแล้ว อุ้ยก็โอเอลผมไม่ชอบ ถึงผมจะไม่ชอบเอลแต่ในรหัสคอมผมเล่นเอลบ่อย แต่ที่ผมไม่ลงรหัสคอมเพราะว่า ผมอัดคลิปในรหัสคอมไม่เป็นเอ้ยไดคอมไม่เป็น มองให้เฮลิคอปเตอร์คอมเมล่าเขา ทำไม ไม่มีใครติดกับผมเลยหรอ กับตัว legend สักตัวก็ได้ แบบ เออ เออเขาไม่ให้ตัวเลยเลย เป็นไงแหละใครบ้าจะไปให้วะ โอ้ my god เออก็ได้อยู่เลย เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ผมกลัวเขาบิดนะ จริงๆเขาไม่บิดนะเมื่อกี้ แต่ว่า โอ้โห ถ้าจะให้ขนาดนี้ โอ้ยผมไม่มีหรอกครับพี่ มีตัวเยอะเกิน ขอให้ตัวทั้งหมดมาใช่ไหม ผมให้ตัวทั้งหมดบ้าง เขาเริ่มเอาตัว ออกแล้ว ประมาณนี้ได้ไหม ลองดู ขอหมอ ไม่มีไม่มีหมอ มี แต่ ตัวที่สามสิบ โอเค โอเค นี่ไงหมอ โอ้โห แป๊บ เขาคือใครแล้วนะ นี่แอดเพื่อนเขาไปเลย เอ้าได้เพื่อนมันแล้ว นี่ผมมี โอ้ผมมี อาร์ พี จี ด้วย ไหนไหนไหนเอ้า ทำไมเขาไม่แลกแล้ว เอาออกแล้วก็นี่ <laughs> นี่ผมราชา epic ครับนอนๆผมเป็นคนราชา epic อะ เขาจะ add เหรอ ถ้าเขารู้สึกไม่คุ้มเขาก็ เอาคืนมาก็ได้นะ ผมไม่ว่ากันเพราะว่า ผมก็ว่าเขาเอาตัวมาไม่คุ้ม โอเคเหมือนเขาจะไม่แลกคืน ผมลองไปทดลองเล่นสักตาดีกว่า เอ้ยมีคนจะเล่นไม่เอาดีกว่า ผมไปเล่นสักตาดีกว่า โอเค มาเล่นสักตา เออ แบบคาเมล่า เอช คิว นี่แหละ เบา แล้วผมขอเล่นโหมดขออนุญาตเล่นโหมด easy แล้วกันเพราะว่า ผมกลัวว่าว่าถ้าจะเล่นโหมด medium ผมกลัวว่ามัน ไม่ได้ แต่ผมมีบัตรผมมี อาร์ พี จี นะ มันก็ไม่ได้อยู่ดีป่ะ เอออย่างนั้นก็มี อาร์ พี จี เลยนะ อาร์ พี จี เอา อาร์ พี จี ลงก่อนเลย อาร์ พี จี เปิดงานหน่อยเออ อาร์ พี จี เปิดงาน เอ้า เอ้า อาร์ พี จี แต่ทำไม อาร์ พี จี มัน reload นานจังวะ ผมน่าจะเอาไอ้ตัวนี้ขึ้นก่อนนะตัวอะไรแล้ว Large Cameraman อะ ที่มันถือปืนกลอะ เอา skip wave ก่อนแล้วกันเอาตังก่อนเอาตังก่อน แล้วก็วาง Large Cameraman ทำไมมันไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยวาง Large Cameraman ตรงนี้เลยแล้วกันโบง อาร์ พี จี ก็ทำงานดีอยู่นะ อาร์ พี จี ก็เก่งนะ เออสวย ไม่เออเออ หึ และไอ้สองร้อยนี่คืออะไร เออเออผมว่าขายดีกว่า ขายตัวนึง แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเก็บตกมา เออนี่ได้แล้ว นี่เพิ่งเว็บสามเอง auto skip เลยแล้วกันเพราะว่า ควร auto skip เออ RPG ดีอยู่ อืม RPG RPG อืม RPG ดีมาก RPG ดีวะ เออยิง RPG ยิงเออ เออ RPG ดีมาก นี่แหละ RPG ที่ควรเป็น RPG นี่ยิง โป้มฉึกฉึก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  RPG ตัวเอออัปเกรดไป ตูมตามตูม อาโป้งฉึกฉึกโป้งฉึกฉึก โป้งฉึกฉึก โป้งฉึกฉึกโป้งฉึกฉึกโป้งฉึกฉึก โป้งฉึกฉึก โป้งฉึกฉึก โป้งฉึกกระฉัก โป้งฉึกกระฉักปูนปูนเอ้ยไม่ใช่โป้งโป้ง เออเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้ว RPG ยิงเริ่มเร็วแล้ว RPG ยิงเริ่มเร็วแล้ว เฮ้อ เอาเอาโทรศัพท์เดี้ยงแล้วเหรอ เอา RPG ดีมากเลย RPG RPG ดีมาก
Posting about
RPG เป็นลูกรักของผมในอนาคตแน่นอน ไอตัวนี้รู้สึกเงียบเหงามากกล้าขายทิ้งเลยดีกว่า ปาบปาบ ปาบปาบ โป้มโป้ม โป้งชึกชึกโป้งชึกชึก โป้งชึกชึก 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 โป้งชึกชึกโป้งชึกชึกโป้งชึกชึก เอออาพี อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาพยายามบิดแต่ว่าเขากดไม่ทันหรือเปล่า เห็นเขาให้ RPG ผมมาผมแลกกับ medic ผมว่ามันไม่คุ้มเลยนะ ผมว่าเขาเริ่มแปลกๆแล้ว <laughs> ทำไมรู้สึก สงสัยในคนที่ให้มา เขาก็ใจบุญนะเว้ยแต่มันสงสัยอะ อันคือผมก็อยากได้ RPG มานานแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ได้สักทีอะแต่ RPG มันเป็นระดับอะไรวะ ถ้าเป็นระดับ Exclusive นี่คือ ผมโคตรแบบอ๋อแน่นอน มันคือระดับอะไรแล้วนะ Epic หรือ Exclusive อะลืมแล้ว <laughs> แต่ผมว่า Epic นะทำไมผมมีอ๋อเออนะยิงมันเลย อืม damage เท่าไหร่เนี่ยโอ้สองพันโอ้ my god damage เยอะจังวะเออสวยจังเออสวยยิง RPG ไปเออเออยิง RPG เออเออยิง RPG เออยิง RPG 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 แต่ RPG ถือว่าวงกว้างใช้ได้นะเนี่ยล็อกเออมันเป็น rocket camera แต่มันเรียกว่า RPG ได้นั่นแหละใช่ไหมทำไมพวกผมมี Large Cameraman อยู่สามตัวแล้วผมใช้เลย <laughs> ใช้ทั้งสามตัวเลยยิงมาเออยิงยิงยิงเออถล่มถล่มเออเออถล่มมันให้สิ้นซากถล่มให้สิ้นซากซะเออเออเอามาโป้งโป้งผมว่าเริ่มปั้นไอ้นี้ได้แล้วนี่ Large Cameraman ธรรมดาตูม rocket rocket launcher อืมเออนั่นแหละเออเออเออเกือบตายเออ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 โป้งโป้งชึกชึกโป้งโป้งชึกชึกโป้งโป้งชึกชึกโป้งนี่ไงถึงด่านบอสแล้วก็วาง rocket อีกสักตัวจะเป็นไรไปเออเออนี่ไงยิงมันยิงมันเลย ยิงมัน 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 ยิงมันเลย ยิงเข้าไปเราลูกเสือทั้งหลาย เออมันไม่ใช่ลูกเสือใช่ไหม แต่รีบๆยิงซะโอ้ยบอส toilet มาแล้วเออบอส toilet เออเออโดนยำเละเป็น ที่เลย แป๊บนึงทุกคนผมลองใช้ผมลองไอ้นี่ดู ผมลองไปสุ่มดูเผื่อได้ตัวดีแต่ถ้าได้ตัวกากก็นั่นแหละ นะ ใครนี่ โอ้โห mythic ซิมมามันไม่เอาดีกว่ามันดีเกิน มามามา เอาได้ uncommon ธรรมดา เอาไปย่อยดีไหมล่ะ ก็น่าจะดีนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า
เตรียมเข้าห้อง เข้าห้องนอนให้
อืมเอานะ มันระดับอะไรขอดู อ๋อระดับ epic นึกว่า exclusive โอ้ยรอดตัวไปถ้าเป็น exclusive นี่ผม แลกเขาคืนเลย แต่ถ้า epic ก็สมเหตุสมผลอยู่ โอเคอย่างนั้นก็ดี อืม ตอนนี้ผมก็กำลังหาคน trade หน่อยดีกว่า ขอ trade สักคนนึงแล้วกันหาคนไทย trade หน่อย ไม่มีใคร trade เลยเหรอจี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 เอ้ย อันนี้ trade เอ้าโถ่ย เอ้าเอ้าปิดปิดปิดเล็กปิดปิดปิดซ้ายปิดปิดปิดขวาปิดปิดปิด ปิดปิดปิดเอ้ยจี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  เออเออ เออผมลองแลกดู เผื่อเขาให้ ถ้าเขาให้เนี่ยแบบตึงตึง ตึง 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 ตึงเออนี่ไง ว่าแล้วเขาไม่ให้แน่นอน เอ๊ะมีคนแปลกกับผม ทำไมเนาะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ my god I the friendly โอ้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  โอ้ my god โอ้ my god ทำไมมันเยอะอย่างนี้ ทำไมมันเยอะอย่างนี้ Oh my god แน่นอนว่าเขาไม่แลกไอ้ เออแน่นอนว่าเขาไม่แลกอยู่แล้ว เอาเอาเดอะเฟลเลย ไปนะครับบ๊ายบายวันนี้ก็ เอ้ยแป๊บนึงเลยโอ้ย โอ้ยนึกว่า RPG หายโว้ย <laughs> ผมคิด ดู ผมแค่ ดูประวัติมันนิดเดียวเองนะ ครับ แป๊บผมขอไปดูหน่อย Thanks for watching free เหรอ เฮ้ย ขอหน่อยได้ไหม อู้ตัว เออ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  ตัวไม่มีใครเลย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  เออตัว ไปไปไปจะเกิดบุยบุย ไปไป เออ โอ้ย บายบาย สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับบายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี See you again.